สวัสดีครับบุญส่งฟาร์ม chanel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอ การลดต้นทุนของการเลี้ยงควายครับ นี่คือในเรื่องของความเพียรพยายามของลุงบุญส่งที่ถูกต่อต้าน ไม่ว่าจะเป็นลูกชาย ไม่ว่าจะเป็นคนที่ลุง บุญส่งเอาควายไปให้เขาเลี้ยงแบ่งลูกกัน ซึ่งเจอในเรื่องของ ความไม่เขาเรียกว่าไม่เข้าใจและไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการเลี้ยงควายครับ นี่คือที่ลุงบุญส่งต้องให้ เป็นข้อคิดและแนวปฏิบัติดูว่าลุงบุญส่ง ใช้ในเรื่องของประสบการณ์และในเรื่องของการปฏิบัติงานในเรื่องของแนวความคิดของลุงบุญส่งที่ใช้หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเป็นในเรื่องของ การดำเนินชีวิตและการ ทำงานครับ นี่คือเครื่องทุ่นแรงอีก ชุดหนึ่งที่ลุงบุญส่งต้องใช้ในเรื่องของ แบตเตอรี่และในเรื่องของลวดไฟฟ้านะครับนะเพื่อที่เขาเรียกว่าควบคุมไฟ ให้อยู่ในเรื่องของ การเลี้ยงที่เราต้องการ เมื่อก่อนนั้นลุงบุญส่ง ก็ได้ยินข่าวในเรื่องของการใช้ลวดในเรื่องของการเลี้ยงควาย ลุงบุญส่ง ได้พยายามหาข้อมูลและในเรื่องของ การเลี้ยงควายนั้น มันประหยัดในเรื่องของต้นทุนได้อย่างไร นี่คือลุงบุญส่งต้องหาในเรื่องของความรู้ในเรื่องของประสบการณ์เป็นสิ่งที่จำเป็นครับ ที่ลุงบุญส่งไม่ได้ออกคลิป มาหลายวัน ก็เพราะว่าลุงบุญส่งต้องพะวงอยู่กับในเรื่องของการย้ายควาย เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเจอปัญหาอุปสรรค นานาชนิดครับ ที่ว่านานาชนิดนั้นก็คือในเรื่องของ ผู้เลี้ยง นะครับนะซึ่งเป็นลูก ของผู้ตายที่ลุงบุญส่งเคยเล่าไปในเรื่องของการผูกคอตาย คือลุงบุญส่งให้โอกาส ในเรื่องของการประเมินว่าเขาจะดูแลควายได้ตลอดรอดฝั่งหรือไม่ และประกอบ กับ ที่ลุงบุญส่งจะย้ายควายออก จากคอกของผู้ที่ลุงประเมินอยู่ ก็ค่อนข้างที่จะ ยากลำบากพอสมควรครับเพราะว่าหนึ่งที่จะเอามาเก็บควาย หรือเอามา สู่ในเรื่องของคอกที่ลุงบุญส่งจะเป็นต้องเลี้ยงเพราะว่า ที่ลุงบุญส่งต้องว่าประหยัดนั้นก็หมายความว่าลุงบุญส่งจะไม่จ้างคนเพิ่มครับเพราะลุงบุญส่งจำเป็นที่จะต้องดูแลเอง และใช้ในเรื่องของลวดไฟฟ้านะครับนะเป็นในเรื่องของการควบคุมควายเพื่อประหยัดในเรื่องของ การลดต้นทุนครับ นี่คือแนวคิดและปฏิบัติในเรื่องของ การ ลดต้นทุน นะครับนะ ก็ยังควายอีกฝูงหนึ่งฝูงใหญ่นะครับนะที่ลุงบุญส่งยังไม่ได้ย้ายก็คิดว่าจะย้ายในเรื่องของ วันเสาร์นี้เสาร์อาทิตย์นะครับนะ2 วัน ก็ได้กำหนดแล้วว่า เราจำเป็นที่จะต้อง ทำเป็นข้อกลางครับ ล้อมรั้วลวดหนามและในเรื่องของ ลวดไฟฟ้า นะด้วยกำลังไฟของหม้อแบตที่ลุงบุญส่งหาซื้อมา ก็ในราคา 2,000 กว่าบาท นะครับ แต่ถ้าสั่งซื้อโดยในเรื่องของ ทางเขาเรียกว่าออนไลน์ ก็จะถูกกว่า ก็จำเป็นครับที่ลุงบุญส่งได้พูดประเด็นในเรื่องของถูกต่อต้านครับ ที่ว่าถูกต่อต้านนั้นก็คือหนึ่งลูก ที่ลุงบุญส่งเคยพูดอยู่ตลอดว่าลูก นั้นเป็นเรื่องที่สำคัญครับ เราอย่าเข้าใจว่าเขาจะรู้ ในเรื่องของประสบการณ์ในเรื่องของการเลี้ยงควาย ลุงบุญส่งก็หลงผิดคิดว่าเขาจะรู้พ่อทำเป็นตัวอย่างคิดว่าเขาจะทำตาม แต่ ไร้ในเรื่องของ การให้ข้อแนะนำและในเรื่องของ ชี้แนะครับ เขาไม่ยอมรับฟังครับ เขาพูดตัดบทว่า ไม่ต้องพูด นี่คือปัญหาครับที่คนเรานั้นทำเป็นน้ำเต็มแก้วทำเป็นคนที่รู้ ทำเป็นคนที่ ไม่ฟังเหตุและผล ผลที่สุดนั้นก็ตกระกำลำบากครับนั่นก็คือความทุกข์ เพราะอะไรครับเพราะเชื่อมั่นในตนเองในสิ่งที่ผิด ที่ลุงบุญส่งชี้แนะชี้นำ เขาไม่คำนึงถึงในเรื่องของที่พ่อแม่ให้คำ แนะนำให้คำในเรื่องของ ตักเตือน แต่ไร้ในเรื่องของ ความเชื่อและปฏิบัติตาม เขาเคยคิดทำอยู่อย่างไรก็ทำอยู่อย่างนั้น แม้แต่สื่อสารทางโทรศัพท์บอกให้พกโทรศัพท์เขาก็ไม่ยอมพก มีปัญหาอุปสรรคจะติดต่อสื่อสารเพื่อที่จะ ทำเวลาให้ ทันต่อเหตุการณ์ ก็ไร้ในเรื่องของการตอบสนองครับ นี่คือปัญหาในเรื่องของที่ลุงบุญส่งประสบทั้งที่ ลุงบุญส่งไม่แกล้งที่จะพูดหรืออวดตัวครับเพราะลุงบุญส่งนั้นถือว่า เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ และมองเห็นอนาคตข้างหน้าได้ถ้าเราปฏิบัติอย่างนี้ เราก็จะไปเจอ ผลที่เราปฏิบัติปัจจุบัน เรามองเห็นครับ ที่ลูกและคนอื่นๆที่ลุงบุญส่งให้ ควายไปเลี้ยงแบ่งลูกตามที่เขาปฏิบัติอยู่ ลุงบุญส่ง มองเห็นแล้วครับภาพที่เขาจะเจอต่อไปวันข้างหน้านะครับนะหนึ่ง ควายผอมโซสองควายในเรื่องของการแพร่ขยายพันธุ์ก็ช้าเพราะ การเลี้ยงดูให้อาหารไม่เพียงพอ เมื่อการเลี้ยงดูให้อาหารไม่เพียงพอ เขาก็ ไม่ผสมพันธุ์ เขาเรียกว่าการ ผสมพันธุ์นั้นเขาจะต้องมีสุขภาพอ้วนท้วนสมบูรณ์เขายิ่งกินอิ่มดีเขาเรียกว่าอยู่ดีมีสุขเท่าไหร่ เขาก็ผสมพันธุ์เร็วและแพร่ขยายพันธุ์ได้เร็วตามที่เราต้องการได้ครับ นี่เราให้ข้อเสนอแนะและให้คำในเรื่องของ ปรึกษา เขาไม่เคยเชื่อและเขาไม่เคยฟัง แม้แต่คนของลุงบุญส่งเองแม้แต่น้องชาย ก็คิดต่อต้าน นะครับนะหาว่าพี่ชายนี้ ไปยุ่ง นะครับนะ ตามที่เขาทำในเรื่องของการเลี้ยงอยู่เป็นประจำวันนั้นเขาถือว่า ดีแล้วถูกต้องแล้ว แต่ลุงบุญส่งมองเห็นว่า เป็นสิ่งที่ไม่ดีครับ ที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีเพราะอะไรครับหนึ่ง เขาปล่อยควายเลี้ยง นะครับนะ ตั้งแต่เที่ยงวันบ่ายหนึ่งบ่ายสองแม้บางวันถึงบ่ายสามหญ้าก็ ไม่ค่อยมีอยู่แล้ว แล้วควายจะกินอิ่มที่ไหนครับ และการผสมพันธุ์นั้นก็ช้าเมื่อช้าการเจริญเติบโตนั้นก็ช้าด้วย ไม่ทันซื้อทันขายด้วย เห็นไหมล่ะครับ คนเรานั้นคิด นะครับและทำต่างกันจึงมีผลต่างกัน เมื่อมีผลต่างกัน จึงทำให้คนเรานั้นประสบกับในเรื่องของปัญหาความยากจนยังไงครับที่เข้ามาครอบงำ หนักๆเข้าทำไม่ไหวสู้ไม่ไหวคิด จะเอาตัวรอดเฉพาะตัวอย่างน้องภรรยาของลุงบุญส่งที่ผูกคอตายไป เห็นไหมแล้วครับทั้งๆที่ลุงบุญส่งเป็นหลักคอยให้คำปรึกษา เขาไม่เคยที่จะรับฟังและปฏิบัติตามอย่างต่อเนื่อง ผลที่สุดก็ผูกคอตายครับ เพราะประสบปัญหาในเรื่องของภายในครอบครัวของเขาด้วย ที่ไม่มีความสามัคคีใครไม่มีความสามัคคีกันเลย คิดคนละทางไปคนละเรื่อง เห็นไหมล่ะครับ สิ่งต่างๆ เหล่านี้มันเป็นในเรื่องของ เขาเรียกว่ากรรมคือการกระทำไงครับนะพุทธศาสนาบอกว่าเป็นกรรม กรรมนั่นก็คือการกระทำทั้งปัจจุบันและในอดีตที่ทำมา คนเรานั้นเมื่อทำอะไรก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จก็โทษโน่นโทษนี่โทษผีสางเทวดาโทษคนอื่นโทษสารพัดครับ แต่ไม่เคยดูสำรวจดูตัวเองว่าตัวเองนั้นทำถูกต้องถูกแนวถูกในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง นี้ต่างหากที่ลุงบุญส่งพยายามพูดอยู่ตลอดว่า ถ้าคนเรานั้นตรวจสอบตัวเอง เราจะเห็นข้อบกพร่องของตัวเอง เมื่อเห็นข้อบกพร่องของตัวเองก็ต้องรีบแก้ไขครับ ที่ไม่รีบแก้ไขนั้นก็เพราะว่าเขาเชื่อไงครับ เชื่อว่าเขาทำดีแล้วถูกแล้วอยู่ดีมีสุขแล้ว แต่ที่ไหนได้ครับ กิจกินวันพรุ่งนี้ก็ไม่ค่อยมี เพราะอะไรครับ ก็ขาดรายได้ไงครับ ก็มัวแต่คิดนะครับนะ คิดมากคิดหนัก จะทำอะไรก็กลัวทุกข์กลัวลำบาก อย่างลูกชายของลุงบุญส่งก็ต้องวกมา เห็นไหมล่ะครับนะทั้งที่พ่อแนะนำทำให้เป็นตัวอย่างทำให้เขารู้ พอมาเจอนะครับนะ ของหนัก ของหนักนั่นก็หมายความว่าลุงบุญส่งไม่ได้ไปให้ขุดจอบขุดเสียมหรือทำโดยออกกำลังโดยที่ไม่มีเครื่องจักรกลลุงบุญส่งขนาดลงทุนซื้อรถไถ ซื้อรถตัดหญ้า ซื้อรถอัดฟาง พอเจองานหนักเข้าหน่อย เขาท้อแล้วครับนะคิดเบี่ยงเบนที่จะสลัดในเรื่องของที่พ่อไปเป็นหนี้เป็นสินเขามานะครับนะ จะโยนให้พ่อเป็นผู้รับผิดชอบคนเดียว เห็นไว้แล้วครับ คนที่เรายังมองไม่เห็นอนาคต เพราะอะไรครับ เพราะหมอกเมฆบังตา เขามองไม่เห็นว่า นี้เป็นในเรื่องของประสบการณ์ หรือเขาเรียกว่าอุปสรรคที่จะทดสอบว่าคนเรานั้นมีความเข้มแข็งอดทน เพียรพยายามมากน้อยแค่ไหน เมื่อเขากำลังทำอยู่ เขาไม่อดทนเขาก็ทอดทิ้งเหมือนกับที่ลุงบุญส่งเคยพูดว่า คนเราขุดหาทอง ขุดจนใกล้จะพบแล้วครับ ใกล้จะพบทองแล้วสลัดทิ้งบ่อทองนั้นไป เห็นไหมล่ะครับ มีบุคคลเป็นจำนวนมากที่ทำอาชีพต่างๆที่กำลังพัฒนาตัวเองและกำลังที่จะ ได้รับผล ก็สลัดทิ้งก็ไปเริ่มต้นใหม่ เมื่อไปเริ่มต้นใหม่ก็ต้องใช้เวลาใช้เงินทุนใช้สารพัดผลที่สุดไปไปมามาก็ไม่ได้อะไรเลยครับนะทิ้งความว่างเปล่าความยากจนความท้อถอย เห็นไหมล่ะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เองที่มนุษย์คนเรานั้น พลาดจากการดำเนินงานหรือดำเนินชีวิตที่ลุงบุญส่งจำเป็นต้องพูดในเรื่องของ การใช้หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า พุทธเจ้านั้นบอกว่า คนเรานั้น นะครับนะจะต้องใช้สุญญตาหรือความว่างครับ บางท่านก็คิดว่าเอ๊ะลุงบุญส่งนี่ไปเอาหลักพระธรรมคำสอนซึ่งเป็นที่ลึกเป็นที่ ให้คนเรานั้นสลัดทิ้งแล้วก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์หรือพบนิพพานเลย แต่ไม่ใช่ครับจำเป็นอย่างยิ่งที่ฆราวาสของเรานั้นจำเป็นที่จะต้องใช้ในเรื่องของสุญญตาและความว่าง ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าการไม่ นะครับนะไม่ควรประมาท ยึดมั่นติดมั่นนะครับนะในสิ่งที่ไม่ดีเห็นไหมล่ะครับ เพราะจิตใจเรายึดมั่นติดมั่นในสิ่งที่ไม่ดี ผลที่สุด ก็ทำให้เรานั้นมืดมนครับ ไม่มีปัญญาหรือมองไม่เห็นในเรื่องของการแก้ปัญหา เมื่อเราไม่มีสติปัญญาก็มืดมนนะครับนะไม่รู้จะ ช่วยเหลือหรือพัฒนาตัวเองได้อย่างไรก็โทษโน่นโทษนี่ที่ลุงบุญส่งได้บอกว่าก็พึ่งอะไรครับพึ่งหมอดู พึ่งคำพยากรณ์ พึ่งสิ่งต่างๆ ก็ดีใจได้ชั่วครั้งชั่วคราวครับไปเจอ เสี่ยมซีเจอใบที่ เขา มีบท พยากรณ์ที่ดีหน่อยก็ชื่นเขาเรียกว่าชื่นอกชื่นใจแต่ที่ไหนได้ครับ ไม่ได้ทำอะไรเลย มันจะมีขึ้นมาได้ไหมครับเป็นหลักวิทยาศาสตร์ที่ลุงบุญส่งจำเป็นต้องพูดครับ เพราะเราไม่ปฏิบัติงานไม่เริ่มหาไม่เพิ่มหารายได้ไม่เพิ่มหา แรงงานขายในเรื่องของการ หาเงินใช้ มันจะมีหรือครับ มันไม่มีมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วเราไปเชื่อแล้วไปรอคอยผลที่เราไปเชื่อ สิ่งที่ มันเกิดได้ยาก นะครับนะได้อย่างไรครับนี่คือลุงบุญส่งเป็นข้อคิดและฝากในวันนี้ ที่ลุงบุญส่งจำเป็นที่จะต้องให้เห็นทำไมลุงบุญส่งต้องสงวนควายเอาไว้ เป็นจำนวนมาก เพราะอะไรครับเพราะลุงบุญส่งต้องใช้ควายจำนวนมากเพื่อขายให้ได้เงินมากขึ้น เพื่อนำเงินไปใช้ดอกเบี้ยและส่งเงินต้นเขายังไงครับ ถ้าเรายิ่งมีน้อยตัวราคายิ่งถูกเราก็ไม่พอดอกเบี้ยไม่พอส่งเงินต้นเขา เห็นไหมล่ะครับนะสิ่งต่างๆเหล่านี้มันผูกพันของลุงบุญส่งที่ลุงบุญส่งพยายามบอกลูกพยายามบอกคนอื่นๆนั้นเขาไม่เข้าใจครับ 90% ครับที่พูดขาย เขาบอกว่างั้น ขายได้ครับแต่ขายแล้วไม่พอใช้หนี้เห็นไหมล่ะครับเพราะราคามันถูก วิธีแก้ของลุงบุญส่งก็ต้องสงวนควายแม่ควายขยวนในเรื่องของ เขาเรียกว่าลดต้นทุนที่ลุงบุญส่งได้บอกตั้งแต่แรกลุงบุญส่งจำเป็นต้องลดต้นทุนเห็นไหมล่ะครับ เมื่อลุงบุญส่งลดต้นทุนได้เท่าไหร่เงินของลุงบุญส่งก็เหลือมากขึ้นเท่านั้น เห็นไหมล่ะครับ นี่เป็นเส้นผมบางภูเขาที่ใครไม่ยอมที่จะ ใครไม่ยอมรับความเป็นจริง แต่ถ้าเราจะขายได้ครับขายตอนที่ราคาดีหรือขายตอนที่เราไม่เป็นหนี้เราก็มีเงินเก็บเอาไว้ใช้ใน วันที่จำเป็น เห็นไหมล่ะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นมันเป็นในเรื่องของความ รู้ความเข้าใจในเรื่องของประสบการณ์และปฏิบัติหน้าที่และปฏิบัติอย่างต่อเนื่องและไม่ควรประมาท ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น นะครับนะตามพระพุทธเจ้า พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นจึงเตือนเน้นว่า ไม่ควรประมาทไม่ควรยึดมั่นถือมั่นนะครับนะและใช้ในเรื่องของสุญญตาและความว่างเป็นในเรื่องของพักจิตพักใจพักสมอง ให้เกิดในเรื่องของสติปัญญาเกิดขึ้น เราก็จะมองเห็นอนาคต ได้อย่างแน่นอนครับนั่นก็คือในเรื่องของ ลดต้นทุนและส่งเสริมในเรื่องของ ความสุข นะครับนะให้แก่ตัวเราทั้งกายและใจครับครับขอบคุณครับลุงบุญส่งเขานำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ